สวัสดีครับท่านผู้ชมกลับมาอีกครั้งกับคนไข้ชื่อบ๊อบนะมันชื่อบ๊อบมันชื่อบ๊อบ โอเค ครั้งนี้เราน่าจะทำการผ่าตัดให้มันสำเร็จลุล่วงไปได้ <laughs> แค่หยิบสว่าน อย่าลื่นจากมือกูมากสิ หยิบสว่านนะแล้วก็ เจาะ ค่อยๆ ค่อยๆค่อยๆไม่ยากไม่ยาก เจาะไปทีละส่วนทีละส่วน ค่อยๆค่อยๆหยิบสว่านได้แล้ว เจาะไปค่อยๆเจาะไป ค่อยๆเจาะไป เหมือนกอฟันนะเนาะ เหมือนกอฟันอะเจาะไปเจาะไปเรื่อยๆ นั่นแหละ ตาย อุ้ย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  อุ้ยอุ้ยโดนเนื้อโดนเนื้อโดนเนื้อ โดนเนื้อโดนเนื้อไม่เป็นไร ไม่เป็นไรนะบ๊อบนะบ๊อบฉันจะมารักษานาย ตายไปซะก่อนนะบ๊อบ เนี่ย เจาะไปเรื่อยๆตายแล้วเลือดไหล ลดลงเร็วมากคนไข้อาการลดลงโอ้หลุดมาทั้งแผงเลย เนี่ยทิ้งตรงนี้ไม่ปลอดภัยทิ้งที่อื่นทิ้งที่อื่น คนไข้เลือดลดเร็วมากเลยครับ โอ้ ถ้า <laughs> ซี่โครงแม่งหลุดออกมาทั้งแผงเลย โอเค ปอด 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 นะไม่จำเป็นนะทิ้งไป โอเคไอ้นี่ ปอดอันที่สอง <laughs> ม้ามกระเด็นไปแล้ว โอเค ปอดทิ้งไป โอเค ซี่โครงแผงละเท่าไหร่ครับซี่โครงแผงละ20นะ2 ตัว 1 แผงทุยไม่ใช่ปลาทู โอเคมีผ่าตัดมีผ่าตัด เฮ้ยเลือดเหลือ 4,000 คราวนี้บ๊อบมึงรอดแน่บ๊อบ บ๊อบ บ๊อบ ตัดตรงไหนวะ อุ้ย ตัดตรงไหนตัดตรงไหนกระเพาะ เฮ้ยตัดกระเพาะได้แล้ว โอ๊ย <laughs> บ๊อบร่างกายมึงทำด้วยเหล็กเหรอ ทำไมลากมีดแล้วเสียงมึงดังกลิ้งกลิ้งแกล้งแกล้งอย่างเงี้ย เอากระเพาะไป กระเพาะไปสิ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง ต้องปรับองศา ปรับองศามือให้ได้ก่อน เอ้ย บ๊อบ กระเพาะนายหยิบยากมากเลยบ๊อบ เดี๋ยว มันลื่นเหรอบ๊อบ กระเพาะมีเมือกเหรอลื่นเหรอกระเพาะหรือปลาไหลนะ เอ้ย <laughs> เลื่อนเมาส์จะสุดเลย บ๊อบ บ๊อบ นายฉันต้องเอากระเพาะนายออกไปก่อนนะบ๊อบ ไม่เอาแล้วกัน บ๊อบเอาไม่ต้องเอากระเพาะออกหรอก เราจะผ่าตัดหัวใจไม่ใช่เหรอ <laughs> ทำไมต้องเหลือนิ้วกลางไว้ด้วยวะ โอ้ยมองไม่เห็นเว้ย โอเค แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง เราน่าจะจับมีดในท่าที่มาตรฐานตรงนี้ มันก็ยังมองไม่เห็นมีดอยู่ดีนะ อุ้ยอุ้ย เส้นเลือด ตัดเส้นเลือดเอ้ยหัวใจหลุดออกมาแล้ว ใจหลุดหมดแล้ว วางมีดเรียบร้อยฮะวางมีดด้วยท่ามาตรฐานฮะ โอเคเอาหัวใจเอาหัวใจเอาหัวใจออกมาเอาหัวใจออกมาฉันต้องการหัวใจนายบ๊อบหัวใจหัวใจ หัวใจ ตัดใจได้แล้วบ๊อบ หัวใจดวงเก่าของนายมันบอบช้ำเกินไป ได้อยู่ด้วยหัวใจแบบนี้ไม่ได้หรอกนะเอาหัวใจ ควักหัวใจออกมาเอาออกมาพิสูจน์เก็บเพียงคำพูดก็ไม่พอ โอเค อุ้ยโยนหัวใจทิ้งไปนั่นแหละบ๊อบ เอาแฟนต้าสีส้มหน่อยไหม โอเคหัวใจ ไงนี่ ฉันจะใส่หัวใจใหม่ให้นาย complete ได้แรงดีฮะโอเค มา continue กัน นะปลดล็อกด่านใหม่ ผ่าตัด คนไข้ชื่อบ๊อบ คนไข้ชื่อบ๊อบเหรอ คนไข้ชื่อบ๊อบอีกแล้วเหรอ โอเคไอ้บ๊อบจริงๆด้วย <laughs> ไอ้บ๊อบมันเป็นหลายโรคมากเลยกูว่ามึงตายแล้วเกิดใหม่ดีกว่าไหม บ๊อบทำไมนายเป็นหลายโรคจังเลยอ่ะ นายเป็นหลายโรคจัง ฉันว่า ตายแล้วไปเกิดใหม่ดีกว่านะบ๊อบนะบ๊ายบายโอเค ครั้งนี้เราไม่น่าจะต้องตัดอะไรมากนะ ไม่น่าต้องตัดอะไรมาก เพราะว่าซี่โครงมันอยู่นู่น เราน่าจะต้องตัดลำไส้ใหญ่ออก เอาผมเกลียดบีเกอร์ผมเกลียดบีเกอร์เอาบีเกอร์ทิ้งไป บี้อะไรเนี่ยของเล่นชิ้นใหม่เหรอ ของเล่นชิ้นใหม่หยิบ มันคืออะไรครับ อยากรู้ก็ต้องลอง อยากรู้ต้องลองอยากรู้ต้องลอง ขวานท้องขวาน เผื่อว่า ไส้มันจะหลุดออกมาขวานท้อง ขวานออก โอเค ไส้มันหลุดยังวะขวานควักไส้ควักพุงควักไส้ควัก ขวาน โอเค อาจจะใช้ได้นะคงใช้ได้อะ คงใช้ได้ ออกมานี่ลำไส้ใหญ่น่าจะหลุดแล้ว <coughs> อ้วกแตก เฮ้ย ไอ้นั่นอะไรอะตับหลุดแล้วแต่ว่า ลำไส้ยังไม่หลุด เดี๋ยว ควักให้ เดี๋ยวควักให้ หยิบไม่ได้หมอ อะไรวะง่อยแดกเหรออ้าวลงไปแล้ว เฮ้ยนี่ไง เครื่องมือแพทย์เครื่องมือแพทย์ เครื่องมือแพทย์โอ้ยอะไรนักหนาวะ เอา เฮ้ยออกไป มันต้องมีอุปสรรคใช่ไหมเวลาหยิบเครื่องมืออะไรเนี่ย นี่เนี่ยควัก ตัด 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 ตัดไปทั่วเลยฮะ มันต้องมีหลุดตรงนึงแหละ ตัดเข้าไปตัดควัก รวมมิตร ยำรวมมิตร กระดูกอะ บ๊อบนายตายแล้วสมใจจังเลยมีทายฮะ ต้องทำยังไงฮะต้องทำยังไง โอเคเอาผ้าออกไปผ้าออกไป ผ้าออกไปสิ ไม่งั้นจะผ่าตัดไงอ่ะ โอเคเคลียร์พื้นที่ เคลียร์ไป แฟนต้าอะไรเคลียร์ไป โอเค เอาแฟนต้าออกไป แฟนต้า เอ้ย เจ้า ไม่ได้ ได้วะเอางี้แล้วกัน โอเคให้ยาแก้ปวด ให้ยาแก้ปวดกับบ๊อบก่อนแล้วกัน โอเค ให้ยา แก้ปวด <laughs> บ๊อบเอายาแก้ปวดไป ให้ยาชาให้ยาชาให้ยาชา บ๊อบ บ๊อบอ้าว โอ้โหเกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้นเนี่ย ฉีดยาชาเข้าไปฉีดยาชา หมอเมายาเองแล้ว หมอเมายาแล้วฮะหมอเมายาตัวเองแล้วฮะ สิ่งทุกอย่างเป็นสีชมพูไปหมดเลย นี่เหรอฤทธิ์ของไวอากร้า เมาโอ้โหโอ้โหเมาโอ้โหหยิบอะไรไม่ถูกเลย โอ้หมอเมา โอ้ โอเค หมอเมาไปหมดแล้ว ที่นี่ที่ไหนฉันมาทำอะไรที่นี่ ที่นี่ที่ไหนกันเนี่ย เอาค้อนมาหมอหายเมาแล้ว โอเค เอาค้อนมา ควักควัก โอเคควัก ไม่เกี่ยวกับซี่โครงก็ยังควักนะ โอเคฮะ ไป โอเคเอ้ย ดึงไม่ออก ฉันต้องการมีดผ่าตัด มีด ผ่าตัดเร็ว ตัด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  ตัดตัดตัด ตัดตัดตัด ตัดตรงไหนเนี่ย ผมต้องตัดตรงไหนฮะอีกตรงนึง เอ้ย เร็วสิเดี๋ยวบ๊อบก็ตายอีกหรอก บ๊อบ เดี๋ยวมันให้เราเปลี่ยนอะไรเนี่ย อะไรสำรองคืออะไรอะไรสำรอง อะไรสำรองอยู่ไหน อะไรสำรองอยู่นี่อ๋อเป็นไตสองข้าง โอเค เอาซี่โครงซี่โครงไม่เกี่ยว โอเค อุ้ย ยังแน่นอยู่เลย ไส้ยังแน่นอยู่วะ ต้องตัดอะไรมั่งตัดอะไรมั่งตัดอะไรมั่ง ตัดอะไรมั่ง โอเค <laughs> มันน่าจะมีวิธีแป๊บหนึ่ง ครับ ด่านนี้เป็นด่านที่ยากอีกด่านหนึ่งเลยนะเมื่อกี้ลองเล่นดูแล้วกว่าจะผ่านได้แม่งเอ้ยบ๊อบ ตายแล้วไปเกิดใหม่เถอะนะเพื่อน โอเคโอเคขั้นแรก นั่ง ตัดลำไส้เล็กออกไปก่อนเอ้ยตัดลำไส้ใหญ่ออกไปก่อนนะ ตัด ตัดตรงนี้แล้วก็ออกว่า มันมีสองจุดให้ตัดนะ โอเค ตัด ซี่ ตัดลำไส้อะ ลำไส้ ใหญ่โอเค นี่แหละ ตัดลำไส้ใหญ่ออกไปได้แล้วนะ โอเคเราบ๊อบนายฉันขอยืมวางไว้ก่อนนะ แล้วก็เอาลำไส้ใหญ่ออกมาฮะ นี่ เอามากองไว้เอามากองไว้ตรงนี้ อย่างนี้สิเขาเรียกว่าหล่อลากไส้ โอเค ต่อไปก็ <laughs> กูทำเครื่องมือตกไปแล้ว เครื่องมือตกไปในท้องคนไข้ ทีนี้ก็ตัดลำไส้เล็กออกมาฮะ จากนั้นก็ ตัด กระเพาะ แต่กระเพาะอาหารนะ โอ้ เอ้ยโลเล็กอย่าหล่นโลเล็กอย่าหล่น โอเค บ๊อบฉันยืมวางไว้หน่อยนะ ฉันต้องจับให้มั่นคงกว่านี้ โอเคนี่แหละ มันใช่เหรอเนี่ยใช่โอ้โหควานไส้ควานพุง เอ้ย เลือดลดลงเร็วมาก โอเค ทีนี้ เราตัดออกมาได้หมดแล้ว โอเคทีนี้ก็เอาไส้ออกมา เอาไส้ออกมา ควานท้อง ออกมา กระเพาะเอาออกมาให้หมดฮะ เลือดลดเร็วมากต้องรีบหน่อยแล้ว เจ๊เอ้ย ตับตับตับ ตับ ต้องเอาตับออกมาฮะต้องเอาตับออกมาให้ได้ เอ้ย ออกมาสิ ตับนี่ดึงออกมาได้เลยฮะ โอเค เราต้องตัดไตอีกอันหนึ่งนะ ไต มีผ่าตัด เอ้ยทำไมเลือดมันลดเหลือแค่นั้นล่ะ โอเค ทีนี้เราก็ เอาไตออกไป เอาไตออกไปบ๊อบนายต้องให้ความร่วมมือกับฉันหน่อย ถ้านาย ไตเอาไตนายออกมาไม่ทันนี่ นายอาจจะตายได้นะบ๊อบ โอเค อ๋อเฮ้ยเลือดมึงลดเร็วไปแล้วเลือดไม่ ฉันกำลังจะเปลี่ยนไตให้บ๊อบ ให้ตายสิ ตายใน4 นาที โอเค โอเคเดี๋ยวจะไปรู้นะฮะว่าต้องทำไงเดี๋ยว จะข้ามขั้นตอนไปตอนเปลี่ยนไตนะฮะ เยี่ยมฮะเอาไตออกมาได้แล้ว ทีนี้ก็เอาไตใหม่เนี่ยยัดเข้าไป เผลอทำเครื่องมือแพทย์ ตกลงไปในกระเพาะตกลงไปในท้องคนไข้ทำไงดีวะไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยเอาออก นี่โอ้โห โยนไตทิ้งขว้างเลย โอเค โอ้ยเกมอะไรวะเมื่อยมือชิบหายเลย continue ทีนี้เคสต่อไปเนี่ยผ่าตัดสมองนะฮะ ก็โอ้ สองอันนี้ก็ ข้อมือก็ ข้อมือก็จะหักอยู่แล้วเมื่อยข้อมือมากโอเควันนี้ก็ น่าจะพอแค่นี้ก่อนเนาะสงสารหน่อยเถอะ ไป กลับหน่อย ในเมนู See you later บ๊ายบายสวัสดีครับ